A jolt and then you'll die.
เอาเลยครับผมนะฮะก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ ริวโนหนึ่งสำหรับช่องที่ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับโอเควันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับผมแอปหาเงินเข้า True Wallet นะครับผมนะ นี่ครับผมขั้นแรกก็ให้กดล็อกอินไปเลยนะครับผมจะล็อกอินด้วยเฟซนะครับผมนะ เข้าหน้าตาแอป มาแล้วนะครับผมนะมันก็จะเป็น ประมาณให้อ่านข่าวนะครับผมนะ โอเค ก็กดนี่นะครับผม มันก็จะมีอ่านข่าวแล้วก็ดูวิดีโอนะครับผม นี่นะครับผมลองไปอ่านดูนะนี่ นะครับผมวิธีหาแต้มนะครับผม โดยเราจะใช้แต้มนี้นะครับผมในการแลกเงินนะ โอเค นะครับเราก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นตรง ที่เป็น รูปอ่านหนังสือไหมครับผม รอนะครับผมให้มันเต็มนะ โอเค นี่นะ มันคือเวลาที่ให้เราอ่านนะครับ เมื่อสุดอย่างนี้แล้วครับผมมันจะขึ้นบอกว่าให้ เลื่อนไปด้านล่างเพื่อรับรางวัลนะครับผมนะให้เลื่อนจนสุดเลยนะ เลื่อนสุดเลย โอเคเนี่ยครับผมมันก็จะขึ้นให้ นะครับผมว่าเราได้30แต้มนะครับผมนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมการหาแต้มแล้วก็ เป็นดูวิดีโอรายวันนะครับผมนี่ก็จะได้เป็น60แต้มนะครับผมนะ ก็ดูวิดีโอไปเลยนะครับผมแป๊บหนึ่งนะ วิดีโอก็จะโม้ไปนะ โอเคก็ดูมันโม้ไป รอสักครู่นะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ อ้าว โอเคขออภัยด้วยนะ โอเครอเวลา ขึ้นกากบาทกดกากบาทไปเลยโอเคเราก็จะได้มา60คะแนนนะครับผมนะ60แต้มนะ นี่แล้วก็มีเป็นล็อกอินด้วยนะครับผมนะ ทุกวันนะครับได้สูงสุดถึง800แต้มเลยนะ ก็อย่าลืมมาล็อกอินทุกๆวันด้วยนะครับผมนะ โอเคแล้วก็นี่นะครับผมเป็นการ หาแต้มนะครับ หาแต้มง่ายๆนะครับผมนะ นี่เราก็สามารถเชิญเพื่อนมาเล่นได้นะครับผมเพื่อรับแต้มนะ โอเค ภารกิจก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะ นี่ก็จะเป็นประวัตินะครับผมนะ ที่เราได้แต้มมา โอเค นี่นะ นี่ก็จะเป็นโค้ดนะครับผม เราสามารถไปแชร์ให้เพื่อนได้นะครับผมนะ ก็ทุกคนก็สามารถใส่ของผมได้นะครับผม มันจะได้ประมาณ 300 แต้มฟรีๆเลยนะ นะครับ นี่นะ นี่ก็คือเป็นดูวิดีโอก็ได้นะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็นี่ครับผม มันก็จะเป็นกิจกรรมนะ นี่เชิญเพื่อน ได้ 110 บาทเลยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วครับผม แอปก็แลกเงินได้จริงนะครับผมนะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนกิจกรรมนะครับผมนะ ก็มีให้เล่นนะ ทุกๆวันเลยนะ แต้มก็หาไม่ยากนะ นี่ก็ นี่ครับภารกิจ ก็ <coughs> ตามนี้เลยนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นนี่นะครับผม ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะครับผม รับสูงสุด 250,000 แต้มกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับผม 250,000 แต้มนี่แบบว่าจุกๆกันไปเลย โอเค นี่ก็กดดูโฆษณานะครับผม เพื่อรับรางวัลนะ ผมก็ดูไปเหมือนเดิมเลย ดูไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าวิดีโอจะจบนะ โอเค รอสักครู่นะครับผม ดูเสร็จแล้วก็รอเวลานะ รอมาขึ้นกากบาทนะครับผมนะ รอไปก่อนนะ จะหมดเวลาละ โอเค เมื่อโฆษณาเสร็จแล้วนะครับผมนะ โอเค เราก็จะได้รางวัลมาเลยนะครับผมนะ นี่นะ ก็เป็นแนวดูข่าวนะครับผม สำหรับคนที่ชอบอ่านข่าวนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมลองไปใช้กันดูเลยนะ และสำหรับนี่นะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับใส่ โค้ดตามนี้เลยนะครับผมก็เป็นโค้ดของผมเองนะ ก็จะได้ไป300แต้มฟรีๆเลยนะครับผม นี่นะครับโค้ดผมก็ตามนี้ครับผม นี่นะ ให้ทุกคนนะครับกรอกเข้าไปนะ กด กรอกเข้าไปนะแป๊บนึงนะ นี่นะครับโค้ดของผม แล้วก็ให้ทุกคนนะครับกดยืนยันไปเลยนะ นี่นะเดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่นะ นี่นะก็จะเป็นโค้ดของผมนะครับให้ทุกคนกดยืนยันไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะกดยืนยันให้ดูนะ นี่แต่ของผมมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้เพราะว่า เป็นโค้ดของผมนะครับผมใช้ไม่ได้ แล้วก็ มันก็จะมี กิจกรรมนะครับการหมุนด้วยนะ นี่นะกงล้อนี่ครับ ลุ้นนะครับผม300 บาทเลยทีเดียวนะครับผมรางวัลสูงสุดนะ สำหรับการหมุนเนี่ยครับผมมันก็จะได้ทุกสัปดาห์นะเรามาล็อกอินหรือจะเป็นรับตั๋วฟรีก็ได้นะครับ เป็นการดูวิดีโอนั่นเองนะ โอเคนี่นะ ก็ สมมตินะเราอ่านข่าวนี้ไปแล้วนะครับผม ก็จะรอนี่นะ ที่ผมบอกไปนะ รอให้มันหมุนสุดเลยนะเนี่ย อันที่ตรงเป็นรูปตัวหนังสือ เป็นรูปหนังสือเป็นรูปหนังสือนะครับผม <coughs> โอเคเมื่อหมุนเสร็จแล้วแล้วก็เลื่อนไปด้านล่างสุดเลยนะให้มันโหลดอย่างนี้เลยนะครับ โอเคนี่เราก็จะได้มาแล้ว30แต้มนะครับ โอเคก็เป็นการดูง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นการ ดูวิดีโอด้วยนะ เนี่ยใครไม่อยากดูข่าวก็ดูวิดีโอได้นะ วิดีโอก็ได้แต้มเหมือนกันนะครับผมนะ อ๋อเราก็ดูไปเลย เราอยากดูไหนเราก็ดูไป แล้วเราก็จะได้แต้มมานะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับนี่ย้ำอีกครั้ง นี่นะ กิจกรรมใหม่นะครับผมรับสูงสุด 250,000 แต้มกันเลยทีเดียวนะ ก็มาทำกันได้นะครับผม นี่ส่วนวิธีถอนเงินนะครับนี่รูปคนถือถุงเงินนะครับกดเข้าไปเลยนะ ก็กากบาทไป นี่นะครับผมใครจะ ถอนเงินเข้าอันไหนก็สมมุติบัญชีธนาคารก็ใส่หมายเลขบัญชีไปเลย แล้วก็ส่วน True Money นะครับผม True Wallet นั่นเอง กดเข้าไปนี่ ใส่เบอร์โทรของเรานะครับผมแล้วก็ใส่เบอร์โทรซ้ำอีกรอบแล้วก็กดยืนยันนะครับผม ตามนี้เลย นี่นะครับผมก็จะเป็นแต้มที่เราจะมาแลกเงินนะครับผม ก็ลองไปใช้กันดูเลยนะ แอปนี้บอกเลยว่าถอนได้จริงนะครับผม 100% แน่นอนนะครับ ก็ตามนี้แหละครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ